ก็สวัสดีชาว One Punch Man กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในสายฟรีวันที่ สิบสอง กันนั่นเองนะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วมีกิจกรรมอะไรไหมนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ กิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นยานของโบรอสนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นกิวผมนี่แหละนะครับ กิวอันดับหนึ่งที่ตีเกริวกันชุบ ตอนนี้ไม่รู้ว่าตีแตกหรือยังนะ นี่ มาดูเกริวกันชุบ อื้อหือเหลืออีกนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมมาตีช่วยถึงแม้ damage มันจะน้อยนิดนะ วันนี้ผมก็ตีไปสี่ครั้งแล้วนะครับ อาจจะตีเพิ่มอีกสักครั้งสองครั้งอยู่นะ อ่ะสำหรับวันนี้นะผมก็ดันเวลมาถึงเลเวลห้าสิบสี่นะพรุ่งนี้ก็ห้าสิบห้าเราจะได้ทำอ่าดาวม่วงกันสักทีนะครับ นี่ ห้าสิบห้าก็จะได้ทำดาวม่วงนะ วันนี้ขึ้นมาแค่หมื่นเดียวนะ ขึ้นมาไม่เยอะ เพราะว่าผมรอ อัพพลัง วันพรุ่งนี้แหละนะครับ ตอนเลเวลห้าสิบห้าน่าจะขึ้นเยอะกว่านี้มากๆอยู่นะ ประมาณเกือบถึงสี่แสนได้นะพรุ่งนี้ก็คือแบบ ดองสมุดรอนะครับ ดองสมุดรอ นี่ตรงนี้นะเป็นลงยิมขั้นสูงนะครับ ทุกคนมันจะได้ค่าพลังเยอะกว่าพวกชั้นกลางชั้นต้นนะครับ ชั้นต้นนี่คืออัพไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เราจะมาอัพตอนเลเวลห้าสิบห้านี่นะครับ ขั้นสูงนี่ให้มันเต็มก่อนนะ ตรงนี้มันจะได้เยอะนะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้ใช้สมุดอัพในวันนี้นะ ถ้าอัพนี่คือ มันมันไม่ได้ไม่เยอะนั่นแหละนะครับ ก็ดองไว้รอพรุ่งนี้ดีกว่า ก็เลยทำให้ค่าพลังวันนี้ไม่เยอะนะครับ แต่ถึงแม้ค่าพลังจะไม่เยอะนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตบกับคนดูเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ขอมาเยอะซะเหลือเกินนะ <laughs> ขอมาทุกวันนะอ่ะเรามาดูตัวละครของเราก่อนนะครับ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่เพิ่มเติมคือฟาร์มของม่วงทุกวันนะครับ วันนี้ได้ความเร็วโจมตีมานะครับอ่ะตัวอักษรเป็นอะไรของมันอีกแล้วความเร็วโจมตีมาหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็มีความเร็ว เอช พี นะครับ ก็ใส่มานะ ให้โซนิกเร็วที่สุดแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็กาโร่ก็ใส่ความเร็วเอ้ยใส่โจมตีมันนะครับ โจมตีสามชิ้นนะครับ ของเจนอสนี่ก็คือครบแล้วนะ เอช พี ล้วนเลย กะว่าจะไม่ค่อยปั้นนะ แต่ว่าโอ้โหของมันดีขนาดนี้นะเดี๋ยวผมเอามาใส่ให้อ่าตัวอย่างโจซีก็ได้ ทุกคนว่าโจซีมันชอบโจมตีเปอร์เซ็นต์ไหมหรือว่าชอบ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับ คอมเมนต์ได้นะ ตัวนี้ผมอยากปั้นอยู่นะ มันแรงจริงนะ เมื่อวานโดนไปแล้วนะครับ โอ้โห ระเบิดนี่คือแบบหายทั้งทีมนะ ขนาดแบบตัว เอส เอส อาร์ ธรรมดาแค่นี้เองนะ โอเค มาลุยกันเลยดีกว่าครับ ถึงแบบ พลังเราจะไม่พร้อมนะครับ แต่ว่าใจพร้อมก็พร้อมตบหมดอะครับ มาคนที่ที่หนึ่งเลยนะครับ คนที่หนึ่งจะเป็นกล้วยตานีนะครับ บอกแล้วว่าผมรอตบตอนได้แบบวันที่สิบสี่ได้พวกตัว เอส เอส อาร์ ก่อนแล้วกันนะครับ อือหือ แต่ว่า เขาบอกว่าใช้แค่สองตัว มา มาดูสองตัวเขาใช้ โอ้โห ฟูบุกิกับปูบอมนะ เอาคอปูบอมมายืนอยู่นะ ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ไหวอยู่แล้วครับ มาดูกันเลย โอเค เข้ามา turn ที่หนึ่ง ปูบอมกับฟูบุกินะครับ ปูบอมยืนหลังฟูบุกิยืนหน้า แล้ววันไหนผมจะได้ตีฟูบุกิเนี่ย มันจะพายุนรกใส่ผมตายก่อนแล้ว ไปแล้วครับนากาวานหนึ่งตัวครับ จังหวะนี้เคาะไปหนึ่งที แล้วก็ปูบอม ultimate มาขนาดปูบอมยังเร็วกว่าทีมผมเลย แล้วเคาะไปอีกหนึ่งทีนะครับมาดูกันว่ากาโร่ปล่อยหมัดจะเอาลงสักกี่ตัว เคาะไปอีกหนึ่งที แล้วก็ ultimate ปล่อยหมัดไปตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตุ๊บไป หายไปสองตัวครับ ยังยืนอยู่สี่ตัวแม็กตีธรรมดามา แล้วระเบิดปืนจักรกลของเจนอสนะครับระเบิดไปจังหวะนี้นะครับอ่ะหายไปหมดแล้วเหลือแค่วูยูกิคนเดียวนะครับ มาดูกันว่าโซนิกเราจะสับตายเลยไหม แล้วก็ฝังสีเงาเราสีทิศ เออ เดี๋ยวนะ แล้วก็พายุนรกคืนกลับมา ดูเลือดฟูบุกิด้วยครับทุกคน โอ้โห ฝังสีเงากู โอ้โหทำฝังสีเงาผมอย่างง่อยเลยนะ แล้วก็ฝังสีเงาอีกหนึ่งที เออ ฟูบุกิบอกว่าถ้าฝังสีเงาเบาขนาดนี้ให้สักสิบรอบ โอ้โห หายหมดครับเหลือแค่ปู่บอมคนเดียว นี่มันฟูบุกิหรือตัวแทงครับทุกคน ทำไมมันถึกขนาดนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับเรียบร้อย อือถึกเกินนะ โอเค ฝากไว้ก่อนนะครับ กล้วยตานี โอ้โห ตัวเดียวเสียวทั้งทีมจริงๆนะฮาว่าเฉิงนะครับ คนนี้น่าจะเป็นคนจีนนะ พลังอยู่สี่แสนเลยเหรอสี่แสนสี่นะครับ รับแอดหน่อยผมรับแล้วนะครับ แล้วก็ตีผมหน่อยพี่ชายจัดไปครับ พลังเยอะกว่าเรา เราก็ไม่กลัวครับ มาดูกันเลย โซนิกเราเร็วกว่า โอ้โห ฝั่งเขานะ มีกูเกสึด้วย สับใส่พี่ดำ แล้ว passive ของกูเกสึนี่ทำให้แบบมันอึดถึกทนมากนะ สับไปยังไม่ได้ ติดไม่ย่อท้อเลยนะ เลือดยังแบบเหลือนิดนิดนึง แล้วเขาฝังสีเงามาใส่โจซีเรา โอ้โห แล้วก็ปล่อยมันมาอีกหนึ่งทีครับสำหรับโกเกสึกาโลคอขึ้นกลับไปนะครับ ดูหักสีทองแต่ว่าเลือดไม่ลดเลยสักนิดเดียวนะ <laughs> โอ้เลือดไม่ลดเลย มันจะอึดถึกทนไปไหน แล้วก็ปล่อยมัดไป damage เท่าไหร่ damage แค่หนึ่งแสนแปดหมื่น <laughs> ยังเบาเลยนะครับ แล้วก็อีกทีหนึ่ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลยังไม่แตกครับ แต่ว่าฝั่งเราหายไปแล้วสองตัว มาโดนฝังสีเงาเหลาสีทิศไปติดไม้ยอทองครับสำหรับพี่ดำซูเปอร์ลอยดักชายของเรา แล้วเจนอสเขายิงคืนกลับมาหือทำไมเจนอสมันเบาอย่างนี้อ่ะ แค่แสนเดียวเองนะเจนอส บอกแล้วโลปูบอมมันหนานะ ต้องเอาออกนะครับ ตัวเจนอสตัวอื่นๆที่เข้ามาก่อนเจนอสนะสำหรับตู้ตัวดำนะ ในสมัยก่อนนี่คือเจนอสออกมาที่หลังเพื่อนมากๆเลยนะ แต่ว่ามันยิงใส่โลปูบอมนี่คือสู้พวกกาโร่สู้พวกโกเกสึไม่ได้เลยนะทุกคน ถ้าแบบระยะยาวคือไม่ได้แล้วช่วงต้นเกมนี่คือแรงอยู่ หรือไม่ก็ไม่มีโลปูบอมนี่คือแรงกว่าพวกนี้อยู่ แต่ถ้าพอเป็นโลปูบอมทีไร มันจะเป็นแบบนี้ทุกทีอะ ยิงไม่ไม่ค่อยสะใจดูขัดจงขัดใจมากๆแต่จังหวะนี้ขอสับไปก่อนแล้วกันซูเปอร์ลอยดักชัยหายไปแล้ว แล้วยิงมาขนาดพลังน้อยกว่านะยิงมาแค่เนี้ยแต่วันไหนจะตาย ยิงเบาแค่นี้วันไหนจะตาย ไม่ใช่แค่ตัวเขานะตัวผมด้วยเนี่ยเจนอสผมด้วยเนี่ย ใส่เลือดเยอะสักขนาดนี้นะโซนิกยังสับ ติดไม่ดับได้เลยแล้วโกเกสึนะครับโดนเคาะไปหนึ่งทีตีกระดูกหักสีทองแล้วเคาะใส่ทาซึมากิอีกหนึ่งที มาได้เวลาปล่อยหมัดแล้วตุ๊บตับตุ๊บตับ ไปหนึ่งทีนะครับ หายไหม ยังไม่หายเจนอสตีธรรมดามา โอเคเข้าสู่ turn ที่สี่ครับจังหวะนี้ฝังสีเงาเหลาสี่ที่ใส่ปูบอม แล้วโลยืนอยู่แล้วจังหวะนี้เจนอสเขายิงกลับมา แสนเดียวเองมันก็ยังไม่ตายนะมันก็ยังไม่ตายโดนเคาะไป ติดไม่ดับไปแล้ว ฝังสีเงาเหลาสี่ที่ใส่เอ่อเจนอสของเราโอ้โห แล้วก็น่าจะแพ้เพราะโซนิกนี่แหละมันก็ค่อยๆสับไปเรื่อยๆนะ อ่ะจังหวะนี้นะครับเหลือแค่โซนิกตัวเดียว ผมขอยอมแพ้เลยได้ไหมเนี่ย <laughs> ขอยอมแพ้เลยได้ไหมเนี่ย ติดไม่ยอทอไปแล้วครับ แล้วโดนเจนอสยิงนะครับรอดู ฝังสีเงาทำไมมันเอาเจนอสเร็วกว่าวะ มันไม่แรงนะ ถ้าบางเฉิงนะเอาเจนอสออกเลยผมบอกเลยนะถ้าอยากแบบจบเร็วๆคือเอาเจนอสออกปั้นโกเคสึมาต่อยดีกว่าน่าจะแรงกว่านะ อือหือไม่ไหวครับ คนต่อไปครับ สู่สุ่มได้แต่เกลือ สุ่มได้แต่เกลือไม่รู้ว่าลงหรือเปล่านะครับแต่ว่าโอ้โหเขาพิมพ์มาเยอะมากเหมือนผมจะตบเข้าไปแล้วนะตบอีกก็ได้ครับมา ตบอีกก็ได้พลังน้อยๆนี่อย่างชอบนะครับ มา เอามาสู่ turn ที่หนึ่งครับโซนิกเราเร็วกว่าก็ฝังสีเงาไปใส่เมทัลไนท์ครับจังหวะนี้เขาสับขึ้นกลับมานะครับไม่เข้านะพลังห่างกันเยอะเกินไปแต่จังหวะนี้กาโร่เคาะไป ปล่อยหมัดหนึ่งทีนะครับใครจะยืนไหวหรือเปล่าแล้วก็หายหมดทีมครับ กาโร่ตัวเดียวครับ ถือว่าโหดนะผมชอบกาโร่มากๆเลยนะในเซิร์ฟเวอร์นี้นะต่อมานะครับจะเกิดนะครับคุณจะเกิด รับแอปผมหน่อยนะครับตั้งนานแล้วนะไม่รู้ว่าผมตบหรือยังคุณจะเกิดนะครับแต่ว่าวันนี้มาตบอีกทีก็ไม่เสียหายอะไร มา โอ้โหคนนี้มีทัตสึมากิหรือว่าเคยแบบ ตบกันไปแล้วนะ มีทัตสึมากิด้วยมาดูทัตสึมากิเขาจะแรงแค่ไหนนะ มา โซนิกฝังสีเงามานะครับแล้วตามต่อด้วย เรือนหินทำลายฟ้าโอ้โห สามแสนสามหมื่นแล้วก็ยังไม่ได้ระเบิดนะ รอดูระเบิดได้เลยครับแล้วต่อยมาอีกหนึ่งทีจากโกเกสึนะครับหน้ากากหวานหายไปแล้ว แล้วจังหวะนี้คิง ไม่มีลูกไฟนะครับ ก็ตีธรรมดามาแต่ว่าติดบทขยี้อยู่นั่นเอง กาโร่ของเราขอปล่อยหมัดขึ้นกับไปหน่อยแล้วกันตุ๊บตับตุ๊บตับ ไปอีกหนึ่งทีไอ้คุณคุณจะเกิดมีตัวอย่างโจซีไหมถ้าโจซีนี่เอามายืนแบบ รอระเบิดของฟูบุกินี่น่าจะตัวทีมผมน่าจะหายไปแล้วนะ บอกเลยนะ ที่ผมน่าจะหายไปแล้ว ถ้ามีแบบโจซีมายืนกับฟูบุกินี่ เอามาแทนคิงนี่คือหายแน่นอนนะคุณจะเกิด โอเคโดนสับตายไปแล้ว แล้วฟูยุกิอีกหนึ่งทีครับเลื่อนหินทำลายฟ้ามา เรียบร้อยครับ เรียบร้อยไหมเคาะหนึ่งทีก่อนตาย เคาะหนึ่งทีก่อนตายแล้วก็ต่อยอีกหนึ่งทีโอ้โห กาโร่นี่โดนยับยับเลยนะจะยืนไหวหรือเปล่า จะยืนไหวหรือเปล่า มาดูกัน แล้วกาโร่กาโร่ยังได้ปล่อยหมัดอีกหนึ่งทีเอาลงไปนอนสักตัวหน่อยดิ เจนอส เจนอสลูก เรียบร้อยครับ โดนฝังสีเงาเหลาสีทิศปิดเกมตาย โอเคสำหรับคุณจะเกิดนี่ถ้ามีแบบโจซีมานี่คือดีมากไม่งั้นก็ อ่าตัวอย่างวัคซีนแมนก็ได้นะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคน หลังๆนี่ถ้าแบบอยากตบอีกก็น่าจะพรุ่งนี้แหละนะครับอ่ะ ขอตัวดีๆ เอฟ ซี ครับพี่ขอบคุณครับ ที่ตบผมบอกช่องหน่อยได้ไหมได้เลยครับมา ดูกันพลังเขาสามแสนแปดนะเยอะกว่าเราอยู่แต่ว่าเราจะเกียนคนนี้ดีไหม เกียนได้ไงวะเขามีนกฟินิกแมนวะเขาจะเกียนยังไงดี โอ้โหจังหวะนี้โดน สับไปแล้วครับสำหรับ อ่าโจซีของเราแล้วก็ฟูยุกิโอ้โหแต่ไม่แรงเท่าไหร่วะ พลังเยอะกว่าทำไมมันไม่ค่อยแรงวะ แล้วก็เจนอสยิงมาอีกหนึ่งทีโอ้โหสองแสนสามหน้ากากหวานเราหายไปแล้วแต่ตัวที่เราปั้นอืดๆเนี่ยสามสี่ตัวนี่คือก็หน้ากากหวานก็ยิงไม่ตายเหมือนเดิมนะเพราะเอ้ยไม่ใช่ดิ ตัวอย่างเจนอสนะครับยิงเราไม่ตายเหมือนเดิมนะ แล้วกาโร่ปล่อยหมัดขึ้นกับไปสักหนึ่งทีแล้วกัน ลงไปนอนอีกรอบหนึ่งครับ จังหวะนี้เจนอสได้ยิงมาสามแสน เฮ้ยถือว่าแรงอยู่ ถือว่าแรงอยู่ทำไปเล่นไป จังหวะนี้เข้าสู่ turn ที่สองเราเร็วกว่าก็ฝังสีเงาไปมาดูกันว่าจะชนะไหมต้องรอดูฟูบุกิเขาจะ ulti แรงแค่ไหนนะครับจังหวะนี้เคาะกลับคืนไปหน่อยหนึ่งที แล้วฟูบุกิพายุนรกมาโอ้โหกาโร่เกือบตายครับ แล้วเคาะหนึ่งทีเฮ้ย เฮ้ยเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะแล้วก็ยิงมา หนึ่งแสนสองหมื่นนะปู่บอมเราหายไปแล้วโอ้โหงานหยาบแล้วทีนี้ครับ นกฟินิกแมนลุกขึ้นมาฉีกไป อ่ะ ดวงดีธรรมดามาเราได้เปิดช้านี่คือสองตัวสุดท้ายเลยนะฝั่งเราได้เปิด มาดิกาโร่ปล่อยหมัดไป หนึ่งทีหายไหม ยังยังยืนอยู่ไหวเจนอตตีธรรมดาไป แล้วจังหวะนี้ โดนฝังสีเงาเหลาสีทิศ เราไปอีกหนึ่งรอบตายไหมนกฟินิกยังไม่ตาย โอ้โหเกลียดนกฟินิกกับ ซอมบี้แมนมากๆเลยตอนนี้ อยากได้ด้วงอาชูล่าคาบุโตะนะครับด้วงอาชูล่าโหมดมา smash เข้าที่หน้าหน่อยนะรอเจอวันที่สิบสี่ได้เลยนะผมบอกเลย ผมล็อกด้วงนะขอให้ได้แล้วกัน <laughs> อ่ะ นกฟินิกแมนจะเอายังไง จะเอายังไง มาดูกันกาโร่ขอปล่อยหมัดอีกสักหนึ่งทีเอาแถวหลังให้หมดเลยนะ มา ขอแถวหลังให้หมดทุกตัว ไปเลยหมดโอ้โหไม่ตาย ไม่ตาย โอ้โห เอายังไงดี ฝังสีเงาเหลาสีทิศไปอีกหนึ่งทีแล้วกัน กาโร่ผมยืนต้องยืนให้ไหว แล้วเขาได้ระเบิดปืนจักรกลมากาโร่ต้องยืนให้ไหวแล้วจังหวะนี้เออ ยังไหวอยู่เคาะคืนกลับไปหนึ่งทีอาชูล่าสแมัชมายังไหวยังไหวกาโร่ขอปล่อยหมัดอีกหนึ่งทีฮะ ปล่อยหมัดอีกหนึ่งทีปูบอมหายไหมปูบอม หายไปแล้วครับ โอเคแล้วก็สับไปที่เจนอสโอเค มา จังหวะนี้โซนิกเรายังยื้อไว้ได้ยังยื้อไว้ได้ ต่อยไว้อีกหนึ่งทีมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่น้องชายพลังเยอะกว่าเลยพลังเยอะกว่าแล้วจะยังไง พลังเยอะกว่าแล้วจะ ยังไงพลังเยอะกว่าแล้วจะยังไงเราได้เปิดก่อนครับเปิดก่อนได้เปรียบหรือเปิดก่อนได้ปูดมาดูกัน แล้วเขาสับขึ้นกลับมาเราจะตายหรือเปล่าโอ้โหตายแล้วสวยละสวยละ สวยแล้วครับ จังหวะนี้สวยของจริงสวยของจริงโอ้โห โซนิกแม่งเลือดเต็มโอ้โห จะบ้ากันแล้วมั้ง เลือดเต็มเฉยเลย ถ้าเราเอาโซนิกไปยืนล่างนี้น่าจะดีกว่านี้นะ อ่ะคนสุดท้ายนะครับคนสุดท้าย นิกเกิลนะครับตบผมหน่อยผู้เล่นใหม่หัดเล่นครับ เค เอฟ ซี สายพระคัมภีร์จัดไปน้องชายตอนสุดท้ายนะครับ มาเราก็เร็วกว่าเหมือนเดิมครับเขามีโจซี หน้ากากหวานแล้วก็โซนิกนะครับ โอเค เอาสับมาที่ปูบอมเรา ก็ยังยืนได้ไหวนะครับแต่ว่าน่าจะติดไม่ย่อท้อไป จังหวะนี้ยิงมาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับบอกเลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่าตัวอันตรายน่าจะเป็นโจซีครับสองแสนสี่หมื่นเอนอตกับกาโร่โดนไปแล้วไม่รู้ว่าจะระเบิดแรงแค่ไหนอะ แล้วโดนเคาะไปหนึ่งทีครับ จังหวะนี้ไม่มีลูกไฟเหรอกาโร่ของเราขอปล่อยหมัดไปหน่อยแล้วกันอือหือ โลเกือบแตกครับแล้วก็โอ้โหระเบิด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  ระเบิดแรงเกินไปหรือเปล่า โอ้โห แล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห น่าจะเป็นเมื่อวานนะมิเกิลหรือว่าผมจำผิดนะ ผมจำผิดจำถูกขออภัยนะครับ บางทีผมก็ทำคลิปไปแล้ว ผมก็ไม่ได้มาตอบนะ แล้วมาตีอีกรอบนะ น่าจะเป็นคนเมื่อวานแหละ ผมมองดูแล้วนะครับ การแพ้เหมือนกันเลยนะ จบแล้วนะครับ เดี๋ยวพิมพ์ไว้ดีกว่า ผมหลงหลงลืมลืมๆนะครับ จบแล้วนะ ครับ โอเคครับ จบมันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาดันให้แบบให้เกือบถึงสี่แสน นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากถึงสี่แสนนั่นแหละ แล้วก็วันสุดท้ายวันศุกร์นะครับ เรามาลุ้นกันว่าจะได้ลูกแก้วหรือเปล่านะครับ อุตส่าห์ดองยาวๆดองนานขนาดนี้นะ ก็ต้องขอให้ได้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันที่สิบสามนะครับ สวัสดีครับผม